กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งด้วยนะครับผมพบกับผมช่อง The Third Channel วันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์เกมอะไรหว่านะครับ EP 2 วันนี้ผมจะมารีวิวเกม High School Boy นะครับผมเป็นเกมแนวใช้ชีวิตรั้วโรงเรียนนะครับผม บ่ะเรามาเริ่มกันเลยกดเลยกดเล่นเลเวล 1เหรอ ป่ะมันเป็นยังไง
ให้เสียงภาษาไทยโดย The Third Channel โทมัสลูกชายพ่อมาฟังสิ่งที่พ่อจะพูดมา ครับคุณพ่อคุณพ่อมีอะไรเหรอครับ ใช่แล้วลูกพ่อถามเพื่อนพ่อเกี่ยวกับโรงเรียนของลูกแล้วเราต้องไปโรงเรียนม.ปลายนะลูกโอเคครับคุณพ่อผมพร้อมที่จะไปโรงเรียนกับพ่อแล้วครับ
ดูเหมือนว่าเราก็ต้องไปขับรถให้พ่อเหรอโหรถนี่มันล่ำบึกจริงๆเลยขอสำรวจได้ไหมเฮ้ยวิ่งได้อยู่เกมวิ่งได้นี่ชอบมากเลยติดโอ้ติดกระเพงโอ้ยอ้าวทำไมมันทะลุนะอ้าวโหแต่ขยับยากอยู่นะทำเป็นเล่นไปนี่คือห้องนอนเหรอเนี่ยมีตู้เสื้อผ้าก็ปกติสวยก็โมเดลก็ดีดีอยู่นะการทำอ่ะเสื้อเป็นหมีโอเคเป็นบ้าน2ชั้นนะครับผมมี2ห้องนอนไปเราไปขับรถให้พ่อกันนี่ไงรถเราโอ้นี่นี่คือผอ.ใช่ไหมเนี่ยเราต้องมาคุยกับผอ.เหรอ
สวัสดีครับท่านผอ.ผมชื่อเดวิดและผมต้องการรับลูกชายโทมัสเข้าโรงเรียนของท่านครับคุณเดวิดสินะครับเรายินดีต้อนรับคุณสู่โรงเรียนของเราครับเรียนคุณโทมัสไปโปรดที่สำนักสมัครเรียนและคุณต้องผ่านบททดสอบเพื่อเข้าเรียนนะครับผมได้ครับท่านผมจะผ่านบททดสอบเองครับ
ให้ไปไหนต่อไปที่ห้องเหรอ go to ห้องไม่ดิชั้น2เหรอต้องไปชั้น2ใช่ไหมแล้วชั้น2อยู่ไหนเนี่ย โอ้ติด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  หาบันไดก่อน ตอนนี้เราอยากรู้ว่าบันไดอยู่ไหน บันไดบันได นี่อยู่เจอแล้วบันได แล้วก็ตรงไปนู่นเลยยาว โอ้ยบังคับยากเว้ย ถึงห้องแล้ว ห้องนี้หรือ
สวัสดีครับ ผมชื่อโทมัสครับและผมต้องการทำข้อสอบเพื่อเข้าเรียนครับ แน่ใจนะโทมัส ฉันเตรียมข้อสอบของเธอไว้แล้ว นั่งเลย โอเคครับ ผมครับคุณผู้หญิง
ให้นั่งเหรอ อะไรนะ เรนโบว์มีกี่สีอ่ะ มี7วัดเครื่องวัดอะไรวัดอุณหภูมิได้อันสอง รถ3ล้อมีกี่ล้อ อ้าวก็ต้องมี3ล้อดิ หอไอเฟลอยู่ที่ไหน ฝรั่งเศสปะ น่าจะฝรั่งเศสแหละสีหลักมีอะไรบ้าง แดงเหลืองน้ำเงินเหรอ โอ้ย บักหาย ไปไหนต่อ เอาคะแนนผลสอบไปนี่เหรอ ข้างล่างใช่ใช่ใช่ไปข้างล่าง เมื่อกี้น่าจะเป็นการทดสอบแหละ วัดความรู้ก่อนเข้าเรียน หรือมั้ง แต่บังคับยากแฮะการเดินอะไรเนี่ย โอ้ติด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  โน่นไปห้องโน้น เลี้ยว โอ้ยติดล็อกเกอร์ จุ๊บจุ๊บจุ๊บซ้ายลุบขวา โอ้โอ้โอ้ยชน ไม่ใช่ห้องนี้ เออ ห้องนั้นแหละ ไป ผมสอบได้แล้วครับ โอ้โห มันเดินแปลกๆวะนะ A บวก อื้อหือ ไม่ธรรมดา
ขอแสดงความยินดีกับคุณเดวิดด้วยนะครับ ลูกชายของคุณผ่านการทดสอบของเราแล้ว และเราลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วครับ ผมภูมิใจในลูกชายของผมมาก ผมขอขอบคุณท่านมากเลยนะครับ
เย่ เราน่าจะได้เข้าโรงเรียนนี้แล้วแหละ ละมั้ง ตื่นนอน
รีบหน่อยนะลูก เดี๋ยวไปโรงเรียนสายนะ ครับพ่อ ผมกำลังไปครับ เดินทางปลอดภัยนะครับคุณพ่อ
ทักทายเพื่อนได้ไหมอะ คือเราต้องไปตามสีชมพูก่อน ชั้น 2 เหรอ ได้นั่งข้างสาวด้วย ไหน ขอดูหน้าหน่อย
เอาละ นี่คือคลาสแรกของเรานะโทมัส โทมัสเป็นนักเรียนใหม่ในชั้นเรียนของเรา ยินดีต้อนรับนะคุณโทมัส ขอบคุณมากครับ อาจารย์ สวัสดีโทมัส เนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกของเธอ ครูอยากจะถามเธอบางคำถามอะนะ คำถามแรก 1 ปีมีกี่เดือน 1 ปีมี 12 เดือนครับ ต่อไป ตัวอักษรภาษาอังกฤษมีกี่ตัว อาจารย์ครับ มีสระห้าตัวนะครับ ใน 1,000 มีศูนย์กี่ตัว โอ้โห ง่ายมากเลยครับ มีสามตัวครับอาจารย์ ดีมาก โทมัส เธอเป็นนักเรียนที่เก่ง นั่งลงได้เลย ขอบคุณครับอาจารย์ ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน มาเริ่มหัวข้อของวันนี้กันเลย นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือได้
มาซิทอัพ อ๋อ ต้องกดค้าง อุ้ย แล้วโง่ตั้งนานให้ทำอะไร ต่อไป สร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ตัวเรามันก็ล่ำบึกแล้วนะ ให้เราออกกำลังกายเพิ่มอีก โอ้โห <laughs> ทำไมท่าวิ่งมันแปลกๆวะเนี่ย โอ้ย ต่อไปการดึงโค้ นะ โอ้โห เรามาเรียนหรือเรามาเล่นกล้ามแล้วเนี่ย
นักเรียนทุกคนทราบอยู่แล้วว่าโรงเรียนของเรามีงานเฉลิมฉลองประจำปีและการแข่งขันต่างๆ พวกเธอเตรียมพร้อมกันหรือยัง ครับอาจารย์ พวกเราจะเข้าร่วมครับ โอเคนักเรียนไปจับกลุ่มกันเลยนะ
ให้ไปหาอาจารย์เหรอ ไม่ดิ ให้เราไปข้างนอกเหรอ กลับบ้านไปเนี่ย ถือกระเป๋าไปด้วย กระเป๋ายังใหญ่อ่ะ ทักทายเพื่อนหน่อย
สวัสดีทุกคน สบายดีไหม พวกเธออยากเข้ากลุ่มเราไหม ขอบคุณที่ชวนพวกเรานะ เธอจะเข้าร่วมแข่งขันรายการไหนอะ ฉันอยากเข้าร่วมแข่งขันร้องเพลงน่ะ แต่ต้องการเพื่อนอีกสองคนน่ะ ไอเดียเธอดีมากเลยนะ แต่พวกเราเข้าร่วมแข่งขันทำอาหารไปแล้วอะ ไม่เป็นไร ขอบคุณมากๆที่สละเวลาคุยกับเรานะ
จากนั้นก็ ไปหาอาจารย์เหรอ อู้ยติด นี่วินวอล์ก ไป
สวัสดีทุกคนสบายดีไหม พอจะสนใจอยู่กลุ่มเดียวกับเราไหม ได้เลย พวกเราอยากแข่งเหมือนกัน แล้วเธอลงแข่งอะไรอยู่เหรอ ฉันลงแข่งร้องเพลงน่ะ แต่ถ้าพวกเธอมาเข้าร่วมกับกลุ่มฉัน พวกเราต้องชนะแน่นอน พวกเราทั้งคู่สนใจการร้องเพลงและเต้นมาก และพวกเราก็อยากเข้ากลุ่มของเธอด้วย ฉันตื่นเต้นมากที่จะได้แข่ง มาเถอะ เราต้องเริ่มซ้อมกันแล้ว
ให้เราร้องเพลง โอ้โห โอ้โห สเต็ปการเต้น <laughs> ดูแข็งๆวะ
เอมิเลีย เธอโอเคไหมอ่ะ ใช่ ฉันสบายดี เธอดูไม่ค่อยโอเคเลย เดี๋ยวฉันไปตามคนมาช่วยนะ แมตช์บินตันครั้งก่อนเป็นแมตช์ที่ดีมากเลยนะ ใช่ เป็นแมตช์ที่ดีจริงๆ โทมัส มานี่หน่อย เอมิเลียอาการไม่ดีเลย โฮ้ เธอเป็นอะไรมากไหม เดี๋ยวฉันไปดูนี่แหละ
ให้ไปหาโทมัสเหรอ โอ้ยมุมกล้องนี่มันขยับยากเว้ย เราเหมือนเราต้องขึ้นบันไดนะ บันได เจอละ ขึ้นไป ถึงละ เฮ้ย อาจารย์เป็นไรเนี่ย ไป เราต้องพาอาจารย์ไปส่งที่โรง ห้องพยาบาล
โอ้ยปวดเนื้อปวดตัว
เอมิเลียไม่ต้องกังวลนะ เธอจะหายดีอย่างแน่นอน คุณหมอครับ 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 ได้โปรดตรวจเพื่อนผมหน่อยได้ไหมครับ เพื่อนผมไม่สบายครับ ไม่ต้องกังวลนะ เธอจะหายดีอย่างแน่นอน พาฉันไปหาเธอหน่อยได้ไหม
โอ้
ไม่มีอะไรมากเนาะ
โอ้โอ้ย
เจ็บไหมคะ ไม่ค่ะ โอเค โอเค คุณหมอครับ เธอเป็นยังไงบ้างเหรอครับ ไม่ต้องกังวลนะ ตอนนี้เธอสบายดีแล้ว ให้เธอได้พักผ่อนก็พอแล้วล่ะ เอาละผมขอพักเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้มาต่อ EP หน้านะ ตอนนี้เราเล่นถึง EP 5 แล้วเนาะโอเค มันก็เหลืออีก 6 7 8 9 10 แล้วก็เหลืออีก 5 EP งั้น เดี๋ยว EP ตั้งแต่ 6 ถึง 10 นี้ เดี๋ยวผมไปเล่น EP 2 เลยเนาะตัด EP แรกก่อน โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง The Third Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายอ้อแล้วเรื่องให้คะแนนเกมนี้เดี๋ยวผมไปให้อีกที EP 2 นะครับ